บลบ้านเหล่าสร้างถ่อขอเสียงตบมือให้หน่อยครับ
แล้วพัดโอ้ย เออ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  เออละนา น้อยอ่อนแอนแม่นมิ่งสาวสวรรค์สารวันตาคมสง่าสม
ส่งลายบทเพลงของบานเย็นรากแก่นนะครับเข้าสู่ประกวดในวันนี้ รำวงสลวัน
รักหนึ่งกำลังชอบใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง ลูกหล่อเขาออกมาโค้งรำวงรำวงสารวัน
สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นก่อนสารวันเอ้ย ลุกขึ้นแล้วไอ้ขอเว้าสาวถามบ้านเจ้านั้นอยู่ที่ใดลูกสาวไปจังผู้งามมันแต้มสองของแก้มสีชมพูอ่องตองพี่ขอฝากละน้องพ่อได้บ่ละนะ
สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าน้อยสารวันเอ้ย เดินหน้าแล้วห่างต้นเล็กน้อยคอยผู้สาวลักน้อยน้อยหน้าต่อไป
ค่ะการแต่งกายวันนี้นะคะเป็น
สารซ้อนเอวบาง
ผ้าถุงนะคะผ้าถุงเขาเรียกผ้าถุงทิวค่ะใช่ไหมคะผ้าถุงทิวแล้วก็เสื้อสีขาวสบายเป็นลายผ้าขาวม้านะคะเป็นลายเดียวกันหมดเลยค่ะแต่งแต่งกายได้เป็นระเบียบสวยสดงดงามมากนะคะถ้าฟ้อนรำก็เป็นสารวันเตี้ยลงสารวันละวงใช่ไหมคะท่าน
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง
เป็น
ครับองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าซักถอก็มีทางด้านบ้านเหล่าซักถอบ้านหนองไฮบ้านโคกสว่างนะฮะ
อ่าเป็นเพลง ค่ะเป็นจังหวะที่สนุกสนานนะคะ ค่ะจบลงด้วยความสวยสดงดงามนะคะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อำนวยการแสดงโดยนางสุวินดาคำประไพปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนำเทียงปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนำเทียงและนายจิรศักดิ์ศรีบุรม ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองเอ็นดงราชสงเคราะห์ฝึกสอนโดยคุณครูวรพรบุตรสาร ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจ ในการแสดงจักหน่อยแน่จ้า เมื่อบุญออกพรรษาที่ผ่านมาผู้บ่าวจากฝั่งลาวได้มาพบพ่อกับผู้สาวตำบลน้ำเทียงที่มาสักการะกราบไหว้พระองค์ใหญ่ผู้มโนรม หรือพระพุทธมิ่งเมือง มงคลมุนีศรีมุกดาหาร ซึ่งประดิษฐานณวัดดอนพุทธบาทผู้มโนรมจังหวัดมุกดาหาร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์สีขาวใหญ่ สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนื่องในโอกาสมหามงคล
ส่งบทเพลงกลอนลำด้วย ลำภูไทยสามเผ่า
โพนงามแบ่งการปกครองออกเป็นสิบหมู่บ้าน มีท่านทิติพันธ์ปัญญาบุตร เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ท่านปลัดพิสมัยคล่องแคล่ว ปลัดตำบลโพนงาม มีท่านกำนันรินทองสุครีกำนันตำบลโพนงาม
บ้านเฮาดีใจแท้เด้พวกเฮาผู้ไทยฮักแพงกันจริง บุญบั้งไฟมาถึงเดือนหกรูปแบบชนเผ่างามมาน่าสู่ ผู้บั้งไฟ ทุกคนต้องมองหาเที่ยวเบิ่งแยง ตำบลโพนงามฮักแพงสนิทเหนียวแน่นหากันบ่ลืม กินเลี้ยงเป็นแล้วเดือนสี่พวกเรามี แท้ โลงำกำลังสั่งสอนเพลงคนโตสนใจ น้องลูกเต๋อคุณวัน ขึ้นพระจนสุดคุ้มครองลูกป้าพี่น้องสุขตาสุขใจ พวกเขาตำบลโพนงาม มาซอนคำชะอีพวกเขาตำ